ตอนที่ 1428 เมื่อได้ฟังคำอธิบายของหลินเทียนแล้ว มันก็ทำให้นางเข้าใจได้ในทันทีว่าทำไมอีกฝ่ายจึงได้เปลี่ยนท่าทีกระทันหันแบบนั้น ตาแก่นั่นฉลาดไม่เบาเลยนี่ นางได้พูดออกมา ต่อให้เป็นคนธรรมดา แต่หลังจากที่ได้ยินเรื่องแบบนั้นแล้ว ก็ต้องตัดสินใจแบบเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละ หลินเทียนได้กล่าวตอบออกไป เขาและคนอื่นๆได้พากันเดินทางออกไป ซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากๆ ผู้อาวุโส เราจะไปยังหุบเขากลืนนิรันดร์กัน เพราะที่นั่นมีสิ่งที่สำคัญต่อรุ่นเยาว์มากๆ และต้องให้ท่านช่วยเหลือในการนำทางเข้าไป เขาได้หันกลับไปพูดกับอสรพิษม่วง เป็นเพราะว่าภายในสถานที่แห่งนั้นมันมีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่อยู่ แต่มันกลับแฝงไว้ด้วยอันตรายมากมาย ที่ต่อให้เป็นเขตแดนอนันตกาลก็ยังมีโอกาสรอดกลับมาไม่มากนัก ดังนั้นแล้วด้วยระดับพลังของเขาในตอนนี้ มันจึงไม่ปลอดภัย แต่หากว่ามีอสรพิษม่วงติดตามไปด้วย มันก็จะต้องไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอน ตอนนี้เขาเองได้ชำระความแค้นทั้งหมดไปแล้ว ดังนั้นก็ควรกลับไปเก็บเศษเสี้ยวจิตวิญญาณกระบี่เหล่านั้น ไม่มีปัญหา อสรพิษม่วงได้ตอบกลับไปด้วยรอยยิ้ม เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หลินเทียนได้ร้องขอเขาเอาไว้ก่อนหน้านี้ ขอบคุณท่านมาก หลินเทียนได้ตอบกลับไป เขาได้เดินนำทางคนอื่นออกไป อย่างเส้นทางแห่งหนึ่ง พร้อมทั้งก้าวข้ามห้วงมิติไปหลายครั้ง จนไปถึงหุบเขาแห่งหนึ่ง จะบอกว่ามันเป็นหุบเขาก็ไม่น่าจะถูกนัก เพราะว่ามันมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่อย่างมาก แถมยังอยู่บนเทือกเขาหลายพันลูก จึงไม่เหมาะที่จะใช้คำคำนี้ออกมากๆ เมื่อมองออกไปแล้วก็จะพบกับกลุ่มหมอกที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ เสมือนดังดินแดนแห่งความตายก็ไม่ปาน ความรู้สึกเดียวหลังจากที่มองออกไป มันล้วนแต่ทำให้ผู้คนผงะ นี่คือสถานที่ที่เจ้าว่างั้นหรือ น่ากลัวจริงๆ เหลาเหลาได้แต่ส่งเสียงออกมา เป็นเพราะระดับพลังของนางไม่สูงก็จริง แต่จิตสัมผัสของนางก็ไม่ธรรมดา และตระหนักได้ดีว่าสถานที่แห่งนี้มันต่างออกไป แถมยังอัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายแห่งความหม่นหมอง หากว่าไม่อันตรายก็คงเข้าไปนานแล้ว คิดว่าจะรออยู่จนถึงตอนนี้หรือไง หลินเทียนได้หันมองออกไปทางอสรพิษม่วง แล้วพูดต่อว่า ท่านผู้อาวุโสรู้สึกยังไงบ้าง ไม่ธรรมดาจริงๆ อสรพิษม่วงได้ส่งเสียงออกมา พร้อมกับพูดต่อว่า แต่มันก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรมากนัก หลินเทียนได้ยิ้มตอบกลับไปว่า งั้นก็ต้องรบกวนท่านแล้ว เป็นเพราะว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นดินแดนต้องห้าม จึงไม่พบมนุษย์คนอื่นเลยแม้แต่น้อย หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็พากันเดินเข้าไปยังมุมมุมหนึ่งของสถานที่แห่งนี้ ก้าวแรกที่เหยียบย่างเข้าไป ก็สัมผัสได้ถึงอากาศที่เย็นตัวลงอย่างฉับพลัน เสมือนว่ามันเป็นดินแดนทมิฬก็ไม่ปาน เย็นเยือกจริงๆ เราได้แต่อดกลั้นเอาไว้ หลินเทียนได้หันมาออกไป พร้อมกับแววตาที่ส่องประกายออกมาพลางก้าวเดินต่อไปที่ด้านใน ภายในสถานที่แห่งนี้มันมีสายลมอ่อนๆพัดออกมาเป็นระยะระยะ และส่งผลให้อากาศเย็นตัวลงยิ่งกว่าเก่า พื้นดินค่อนข้างเปียกชื้น แถมหลายๆที่ยังเป็นสีแดงอมน้ำตาล เสมือนกับถูกชโลมไปด้วยเลือดยังไงอย่างนั้น พวกเขาได้พากันก้าวเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว โดยที่มีอสรพิษม่วงเป็นผู้เดินนำทางเข้าไป เสียงร้องคำรามถูกส่งออกมาอย่างดัง พร้อมทั้งปรากฏร่างของอสูรร้ายที่มีแววตาสีเขียวขจี พร้อมกับส่งกลิ่นอายของจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่าออกมา อสรพิษม่วงได้โบกมือของมันออกไป ตบร่างของอีกฝ่ายจนปลิวออกไปไกล เป็นเพราะสำหรับเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงแล้ว เขตแดนจักรพรรดิแห่งความว่างเปล่า ก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลยด้วยซ้ำ พวกเขาได้พากันเดินเข้าไปภายใน ระหว่างทางก็ต้องเผชิญหน้ากับฝูงสัตว์อสูรมากมาย ที่ถูกอสรพิษม่วงเก็บกวาดไปจนหมด ไม่นานอากาศก็ยิ่งเย็นตัวลงอย่างฉับพลัน พร้อมทั้งพบกับสันเขาที่ถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มหมอกสีดำทมิฬอันเข้มข้นยิ่งกว่าสถานที่อื่นๆ และร่างเจ็ดร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้า และยังคงยืนอยู่ที่เดิม ดวงตาของหลินเทียนได้หดเล็กลงโดยทันที เป็นเพราะเมื่อมองออกไปแล้วก็จะเห็นได้ว่าร่างทั้งเจ็ดร่างนี้ล้วนแล้วแต่สวมชุดที่เก่าแก่โบราณ แถมยังไม่พบสัญญาณชีวิตเลยแม้แต่น้อย จึงทำให้รู้ว่าอีกฝ่ายไม่มีชีวิตอยู่อีกแล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกลิ่นอายนิรันดร์แท้จริง และพลังสัจธรรมอันเข้มข้นที่ส่งออกมาจากมันอย่างน่าสะพรึงกลัว นี่มันอะไร เราได้แต่ผงะไป พร้อมๆกับส่งเสียงออกมาว่า คงไม่ใช่ซอมบี้ที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริงหรอกนะ เป็นเพราะว่านางเองก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงสัญญาณชีวิตจากอีกฝ่ายได้แม้แต่น้อยทว่ากลิ่นอายที่ส่งออกมานั้น มันทรงพลังอย่างมาก ถึงขั้นให้กึ่งนิรันดร์แท้จริง ไม่สามารถเทียบได้เลยด้วยซ้ำ ขนาดอสรพิษม่วงก็ได้แต่ผงะไป พร้อมกับพูดออกมาว่า บอกได้เลยว่าก่อนตายพวกเขาทั้งหมดล้วนแล้วแต่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริงอย่างแน่นอน มันเป็นตอนนี้เองที่ร่างเจ็ดร่างได้หันมองกลับมาในทิศทางเดียวกัน เหล่าเองก็ได้แต่ผงะไปพลางสั่นสะท้านพร้อมกับส่งเสียงออกมาว่า พวกเขาเห็นเราแล้ว ไม่รู้เลยว่าร่างทั้งเจ็ดร่างนี้คงอยู่มานานขนาดไหน แต่สภาพร่างกายกลับยังคงอยู่ในความสมบูรณ์ ถึงขั้นที่ดวงตาอันเย็นชาของพวกเขาให้ความรู้สึกเสมือนว่าเป็นผู้ส่งสารทั้งเจ็ดจากกลุ่มนรกก็ไม่ปาน ท่านผู้อาวุโสจัดการกับพวกเขาได้ไหม หลินเทียนได้ถามออกมา เป็นเพราะทั้งเจ็ดร่างนี้ล้วนแต่แข็งแกร่งอย่างมาก ซึ่งครั้งก่อนเองก็เป็นพลังทั้งเจ็ดนี้ทำให้เขารีบพุ่งหนีกลับไป และตอนนี้แม้ว่าระดับพลังของเขาจะเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้น จึงไม่มีความมั่นใจเลยแม้แต่น้อย อสรพิษม่วงได้หันมองออกไปยังร่างทั้งเจ็ดพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ไม่มีปัญหา แม้ว่าเขตแดนนิรันดร์แท้จริงจะแข็งแกร่งและก็น่ากลัวทว่าอีกฝ่ายก็เป็นเพียงแค่ร่างที่ไร้วิญญาณเท่านั้น ดังนั้นสำหรับเขาแล้วมันจึงไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรเลย เมื่อสิ้นสุดคำพูดแล้ว มันก็ได้บอกให้พวกเขาถอยห่างออกไป พร้อมทั้งระเบิดพลังอสูรอันเข้มข้นออกมา ร่างทั้งเจ็ดร่างที่อยู่ห่างออกไป เมื่อเห็นว่ามีคนก้าวเดินเข้ามาใกล้ ต่างพากันแผ่กลิ่นไอที่เย็นเยือกออกไปรอบทิศทาง อสรพิษม่วงได้ส่งเสียงเสียออกมาอย่างเย็นชา พร้อมทั้งคำรามอย่างดังออกไป ก่อนที่ร่างกายของเขาจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นอสรพิษร่างยักษ์ที่ตวัดหางอันทรงพลังเข้าใส่ร่างทั้งเจ็ดอย่างไม่ปราณี บุ้ม เสียงนี้ถูกส่งออกมาขณะที่ร่างทั้งเจ็ดถูกกระแทกจนลอยเคว้งออกไปไกลจากระยะสายตาของพวกเขา นี่ร้ายกาจจริงๆ เหลาๆถึงกับกลืนน้ำลายกลับลงไป หลินเทียนเองก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปไม่น้อย พอแม้จะเคยสัมผัสถึงพลังอันแข็งแกร่งของอสรพิษม่วงมาก่อนแล้ว แต่เมื่อได้เห็นอีกฝ่ายที่สำแดงทักษะที่ทรงพลังออกมาแบบนี้ ก็อดทำให้เขารู้สึกประหลาดใจไม่ได้ เขาได้หันมาออกไปยังร่างทั้งเจ็ดพร้อมทั้งพูดขึ้นมาว่า น่าเสียดายจริงๆ เป็นเพราะอีกฝ่ายเป็นถึงตัวตนระดับนิรันดร์แท้จริง ดังนั้นหากว่าร่างทั้งเจ็ดไม่ได้กลายเป็นซอมบี้แล้วล่ะก็ เขาคงจะสามารถใช้ทักษะหล่อหลอมร่างกาย ดูดกลืนพลังวิญญาณจากคนเหล่านี้ได้ แต่ว่าตอนนี้ร่างของอีกฝ่ายได้ถูกความมืดกัดกินไปหมดแล้ว จึงทำให้หากว่าเขาดูดกลืนเข้าไป ก็จะมีแต่ผลเสียเท่านั้น ท่านผู้อาวุโส เราเข้าไปภายในส่วนลึกกันเถอะ เขาได้หันไปพูดกับอสรพิษม่วง ได้สิ อีกฝ่ายได้ตอบกลับมา หลังจากที่กระแทกร่างทั้งเจ็ดจนปลิวออกไปไกลแล้ว พวกเขาต่างก็พากันก้าวเดินต่อไปอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็พากันเดินลึกเข้าไป ผ่านพวกเขาหลายต่อหลายลูก คลื่น เสียงนี้ถูกส่งออกมา ขณะที่กรงเล็บอันแหลมคมได้แหวกออกมาจากพื้นดิน พร้อมกับกลิ่นไอนิรันดร์แท้จริงอันเข้มข้น ห่างออกไปไม่ไกล ปรากฏร่างของหมียักษ์ขนาดเขตแดนนิรันดร์แท้จริง ซึ่งส่งกลิ่นไออันเข้มข้นออกมาเช่นกัน คลื่น เสียงนี้ถูกส่งออกไปอย่างต่อเนื่อง ขณะที่อสูรทั้งหลายได้พากันกระโจนเข้าใส่ทางพวกเขา พร้อมกับกลิ่นไอที่ทรงพลัง เสียยิ่งกว่าร่างเจ็ดร่างก่อนหน้านี้ซะอีก ศพของเขตแดนนิรันดร์แท้จริงงั้นหรือ เหลาๆได้แต่ผงะไป หลินเทียนเองก็มีสีหน้าประหลาดใจไม่ต่างกัน เพราะไม่คิดเลยว่าที่นี่จะมีศพของนิรันดร์แท้จริงอยู่มากมายขนาดนี้ ก่อนหน้านี้มีผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์แท้จริง ตกตายลงมากมายขนาดไหนกันนะ นี่จึงทำให้เขาได้แต่ตกตะลึง และนึกถึงชื่อของสถานที่แห่งนี้ บุ้ม สายลมอันเย็นเยือกได้พัดผ่านเข้ามา ขณะที่ร่างทั้งหลายได้พากันกระโจนเข้าใส่ด้วยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว อย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ได้อยู่ในสายตาของเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริงเลยแม้แต่น้อย แถมยังถูกเก็บกวาดภายในไม่ช้า ไม่นานพวกเขาก็พากันก้าวเข้าไปภายในพื้นที่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ เดินเข้าไปได้ไม่นานก็ได้พบกับกลุ่มหมอกสีแดงที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ ในเวลาเดียวกันนี้เองที่พื้นดินได้สั่นไหว ก่อนที่มิติโดยรอบจะเกิดการบิดตัว และเผยให้เห็นอักขระมากมายที่สร้างแรงกดดันที่หนักหน่วงออกมา หลินเทียนและคนอื่นๆได้แต่มีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน เราได้แต่ผงะไป แม้กระทั่งอสรพิษม่วงเองก็ยังมีสีหน้าเปลี่ยนไปไม่น้อย หลินเทียนได้เบิกเนตรแห่งสัจธรรมของเขาขึ้นพลางหันมองออกไปรอบๆด้วยสีหน้าที่ตกตะลึงเป็นอย่างมาก สวยแล้วสิ เขาได้ส่งเสียงทุ้มต่ำออกมา เป็นเพราะหลังจากที่เบิกเนตรขึ้นมาแล้ว เขาได้พบกับอาณาเขตสังหารอันน่าสะพรึงกลัว ที่รวมตัวขึ้นจากอาณาเขตสังหารนับ10ชนิด มันเป็นอาณาเขตสังหารที่ทรงพลังมากพอจะฝังร่างของนิรันดร์แท้จริงได้ทั้งเป็น บุ้ม อักขระมากมายได้สั่นไหว ก่อนที่คลื่นลำแสงสีแดงจะกระเพื่อมออกมา พร้อมทั้งโถมเข้าใส่ฐานพวกเขาด้วยพลังทำลายที่น่าหวาดหวั่นเป็นอย่างมาก